สรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก หลังคู่คืนวันเสาร์ อัปเดตประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับ หนึ่ง อาร์เซนอลมี ยี่สิบหก คะแนน อันดับ สอง เชลซี มี ยี่สิบ คะแนน อันดับ สาม แมนเชสเตอร์ซิตี้ มี สิบเก้า คะแนน อันดับ สี่ ซันเดอร์แลนด์ มี สิบเก้า คะแนน อันดับ ห้า ท็อตแนมฮอตสเปอร์ มี สิบแปด คะแนน อันดับ หก ลิเวอร์พูล มี สิบแปด คะแนน อันดับ เจ็ด เอ เอฟ ซี บอร์นมัธ มี สิบแปด คะแนน อันดับ แปด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มี สิบแปด คะแนน อันดับ เก้า คริสตัลพาเลซ มี สิบหก คะแนน อันดับ สิบ ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน มี สิบห้า คะแนน อันดับ สิบเอ็ด เอเวอร์ตัน มี สิบห้า คะแนน อันดับ สิบสอง อาสตันวิลล่า มี สิบห้า คะแนน อันดับ สิบสาม เบรนท์ฟอร์ด มี สิบสาม คะแนน อันดับ สิบสี่ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด มี สิบสอง คะแนน อันดับ สิบห้า ฟูแล่ม มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบหก ลีดส์ยูไนเต็ด มี สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบเจ็ด เบิร์นลีย์ มี สิบ คะแนน อันดับ สิบแปด เวสต์แฮมยูไนเต็ด มี สิบ คะแนน อันดับ สิบเก้า นอตติงแฮมฟอเรสต์ มี หก คะแนน อันดับ ยี่สิบ วูฟแฮมตัน มี สอง คะแนน ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับสรุปตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ